Echo of the Plum Grove เป็นเกมทำฟาร์มที่มีระบบค่อนข้างน่าสนใจ มีเหตุการณ์แบบสุ่ม ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง งานศพ มีสัตว์เลี้ยงหลากหลาย และมีระบบจ่ายภาษีทุกสัปดาห์ มีระบบอายุที่สามารถแก่ได้ ตายได้ แต่ก็สามารถมีลูกเพื่อมารับช่วงต่อได้ ในกรณีที่หาแฟนไม่ได้สักที ก็สามารถรับเลี้ยงเด็กได้ด้วยนะ แถมเกมก็ยังสามารถให้เราเปิดแล้วก็ปิดระบบอายุหรือภาษี เพื่อรับรองสำหรับสายชิลอีกด้วย เริ่มเรื่องมาเราจะกำลังออกเรือไปกับเพื่อนสุดรัก เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่แผ่นดินหนึ่ง แต่ในระหว่างเดินทางกลับมีพายุขนาดใหญ่เข้าซัดทำให้เรือของเราอับปางลง เช้าวันต่อมาก็พบว่าเราเป็นคนเดียวที่ถูกช่วยเอาไว้ แต่คนอื่นๆก็น่าจะหายสาบสูญหรือตุยกันไปหมดแล้ว ต่อมาเราจะถูกพาไปหานายก ในจุดนี้เราจะรู้ว่าที่นี่คือ Honeywood ซึ่งเป็นที่ที่เรากับเพื่อนตั้งใจจะมาตั้งหลักปักฐานกันแต่แรกอยู่แล้ว และนายกก็จะพาเราไปสู่บ้านของเรา ซึ่งก็คือบ้านที่เราซื้อกันไว้กับเพื่อนนั่นแหละ และแล้วก็ถึงเวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่บนฟาร์มรกร้างเพียงลำพัง เพราะหุ้นส่วนของเราก็ตุยไปแล้วอะนะ ขั้นแรกก็ทำตามคำแนะนำ โดยการไปเปิดดูอุปกรณ์เบื้องต้น พื้นฐานก็เหมือนเกมทำฟาร์มทั่วไปนั่นแหละ เอาอาหารที่ได้มาฟรีเก็บไว้ก่อน แล้วก็พกแค่พอจำเป็น หยิบเมล็ด หยิบอุปกรณ์ หยิบราวตากอาหารแห้งมาตั้งไว้ก่อน จากนั้นเราก็เก็บกวาดที่ดิน ทำลายหิน ถางหญ้า แล้วก็เตรียมหน้าดิน หว่านเมล็ด รดน้ำ ซึ่งเป็นพื้นฐานของเกมทำฟาร์ม แต่ระวังด้วยล่ะ ของใช้มันพังได้ ดูแถบอายุขัยของอุปกรณ์ดีๆด้วย เก็บข้าวของเสร็จก็ถึงเวลาทำในสิ่งที่ปุถุชนชาวเมืองฮันนี่วูดหน้าใหม่จะต้องทำก็คือ ว้าไปลงทะเบียน ฟิว มาถึงท่านนายกจะหิ้วเราไปลงทะเบียนประชากรเพื่อจะได้ขูดรีดภาษีเราต่อไป หลังจากลงทะเบียนเสร็จ เราจะได้ quest ใหม่เป็น quest คุยกับชาวบ้าน 18 คน กับ quest จ่ายภาษี ซึ่งเราค่อยมาจ่ายตอนพร้อมในแต่ละสัปดาห์นะ ที่หน้าศาลากลางก็จะมี quest ให้เราได้รับ ซึ่ง quest แรกจะเป็น quest หาไม้ ที่ถ้าเราทำเสร็จเราจะได้รับขวานฟรีมาใช้ โดยวิธีทำก็แค่เดินไปหาต้นไม้ที่มี outline หนาๆหน่อย แล้วก็ไปเคาะ2ที ก็จะ drop ไม้ต้นละ2ท่อน ไล่เคาะไปเรื่อยๆ จนครบ 20 ชิ้น แล้วมาส่งให้กับนายช่าง เท่านี้เราก็จะได้ขวานฟรีมาใช้แล้ว แล้วก็มี quest ใหม่ออกมาทันที รับไว้ซะ เพราะมันได้ตะเกียงสำหรับเข้าเหมือง เสร็จสรรพก็เก็บข้าวของ แล้วก็เข้านอนเพื่อเข้าสู่วันถัดไป และเราก็จะได้รับสูตรสร้างของ ซึ่งขึ้นอยู่กับการทำงานของเราในแต่ละวันด้วย จบวันที่1